เล่นน้ำทางใดคะ เติมน้ำใส่สระไว้ค่ะ เติมน้ำใส่สระไว้ลอยเล่นกับลูกๆ นะคะ มาเด้อค่ะ มาเพิ่มความเย็นกับคุณครู แช่จนออกฮ้อนตัวแวบๆ เวลาขึ้นมา <laughs> มาเด้อค่ะ มาเล่นน้ำนำกันจ้า
เล่นน้ำนำกันจ้า เย็นๆ สักแก้ว แช่น้ำค่ะ แช่น้ำ แย่งลูกเล่นก่อนมื้อนี้
แช่น้ำจิบเบียร์เย็นๆ ค่ะ สงกรานต์จักสิไปไส ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ หมดไวเลาะแล้ว จักสิไปไสค่ะ คิดบ่ออก เล่นจนเขียวเบิดค่ะ มาเด้อค่ะ มาแก้นำกันค่ะ เย็นๆ ชื่นใจค่ะ ม่วนหลายกับเด็กน้อย ลูกๆ กับลูกชายค่ะ เล่นเป็นหมู่ลูกชายนะคะ
หัวสิฟาด
เล่นด้วยกันค่ะ พู้นน่ะ สมุน สมาชิก แม่ก็จิบเบียร์เย็นๆ เนาะ เด็กๆ ก็เล่นค่ะ มาค่ะ